ท่านผู้ชม ผมเจอน้องเผือกแล้วพี่นะ เจอไหมพี่ เสียงมันเสียงร้องไห้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเข้าไปดูน้องเผือกกันเลยดีกว่านะครับ น้องเผือกเป็นอะไรเนี่ย
เจ้า
ฮะ
เด็กน้อยโดนจับ
โดนจับไปได้ไง
ข้าไม่รู้ มีคนร้ายมันเข้าไปข้างใน
มันเข้าไปจับเด็กมาเลยเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะพาพี่ๆ FC นะฮะขึ้นไปหาน้องเผือกกันนะพี่นะ ก็ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานมากๆเลยนะทุกคนนะ เกือบอาทิตย์ได้นะครับทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะพี่นะ ผมก็ ยังทำงานข้างนอกอยู่นะครับผม ก็ถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็อาจจะถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC เนี่ยได้รับชมกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ ยังพอมีเวลาอยู่นะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยพาพี่ๆนะครับขึ้นไปหาน้องเผือกกันนะ ก็ไม่ได้ขึ้นมา อาทิตย์กว่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยรีบขึ้นไปกันเลยดีกว่า ก็ผมก็ได้ซื้อของมาฝากให้ น้องเผือกด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอาของพวกนี้ขึ้นไปฝากให้น้องเผือกกันเลย ก็ก่อนจะไปนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ ฝากพี่ FC ท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปหาน้องเผือกกันเลยดีกว่าครับ ไปครับผม ไปครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางกันเลยนะพี่ๆนะ นี่นะ ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะผม นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะ ฝนหยุดตกเนี่ยผมก็รีบมาเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ทำงานนะพี่นะ นี่ก็ ยัง เที่ยงอยู่เลยนะครับ แต่ ฟ้าเนี่ยยังมืดนะ ฟ้าเนี่ยมืดนะพี่นะ ฝนนะตกนะครับ ฟ้ามันครึ้มมืดนะครับผม อันนี้ประมาณเที่ยงอยู่เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรานะรีบเดินทางกันดีกว่า นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ เดินขึ้นมาได้ครึ่งทางนะครับพี่ๆอีกไม่ไกลนะครับผมก็จะถึงที่น้องเผือกแล้วนะ ต้นไทรจะอยู่แถวๆข้างหน้าตรงนู้นนะครับผม นี่นะพี่ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับผม เดินมาไกลพอสมควรนะพี่นะ มาตั้งแต่เที่ยงนะ เฮ้ยพี่สิ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม ผมเจอน้องเผือกแล้วพี่นะ เจอไหมพี่ เสียงมันเสียงร้องไห้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นน้องเผือกนะ ไม่น้องเผือกก็น้องสาวน้องเผือกนะใส่ชุดแดงนะ มีสองคน นะท่านผู้ชมนะที่จะใส่ชุดกะเหรี่ยงสีแดงในป่านะตรงแถวๆบริเวณนี้นะถ้าเจอนะก็คือไม่น้องเผือกก็คือน้องสาวน้องเผือกนะ ผมว่าน่าจะเป็นน้องเผือกนะทุกคนนะ เหมือนน้องเนี่ยร้องไห้เลยนะครับ มานั่งข้างหน้าต้นไทรนะ เหมือนน้องเผือกเนี่ยนั่งอ้อนวอนอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนกับต้นไทรนะฮะ ดูครับ เจอไหมพี่ เจอไหม เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเข้าไปดูน้องเผือกกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย ไป น้องเผือกเป็นไรไม่รู้นะพี่ น้องเผือก น้องเผือก น้องเผือกเป็นอะไรเนี่ย
เจ้า
ฮะ
เด็กน้อยโดนจับ
โดนจับไปได้ไง
ข้าไม่รู้ มีคนร้ายมันเข้าไปข้างใน
มันเข้าไปจับเด็กมาเลยเหรอ
ใช่ ข้าออกไปหาของให้เด็ก ข้ากลับมาอีกทีเด็กหายไปแล้ว
เฮ้ย แล้วเด็ก แล้วรู้ไหมว่าใครเอาไปอ่ะ
ข้าไม่รู้
พ่อแม่เด็กหรือเปล่า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้นางไม่ต้องร้อง ใจเย็นๆ โอ้ไม่ร้อง โอ้ไม่ร้องไม่ร้องโอเคนางเดี๋ยวตั้งสติก่อนเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆนางนั่งลงก่อน เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆคุยกันมีอะไรค่อยๆคุยกัน เข้ามาที่นี่เลยเหรอ
ใช่
แล้วน้องเผือกจะพาเด็กไปไหนอ่ะทำไมถึง โดน ขโมยไปได้อ่ะ
ข้าให้น้องอีกคนหนึ่งช่วยเลี้ยง ละน้อง และข้าออกไปหาของกินให้เด็ก
อ๋อน้องเผือกฝากเด็กไว้กับน้องสาวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ใช่
แล้วอยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้มาแย่งน้องไป
ใช่
แล้วทำไมต้องมานั่งร้องไห้ตรงเนี้ยน้องเผือกมา
ข้าตามหาเด็กน้อย
อืม
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายชุดดำ ข้าก็ไม่รู้คือใคร ข้าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แล้ว น้องเผือกได้ถาม ท่าน ต้นไม้ต้นนี้หรือยังครับว่าเด็กเอาไปใคร มี ใครเอาไป ได้ยังไง น้องเผือกได้ถามเขาหรือยังเขาได้ออกมาบ้างหรือเปล่า
ข้าถามแล้ว
แล้ว
คนที่มาเอาเขามาแก้แค้น ข้าไม่รู้มาแก้แค้นเรื่องอะไร
เนี่ยทุกคน เหมือนคนที่
ข้าไม่รู้จะตามหาเด็กยังไงแล้ว
น้องเผือกเนี่ยตามหาเด็กอยู่นะ เหมือนคนที่มาเอาเด็กไปนะครับเหมือน แค้นอะไรน้องเผือกสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ผมว่าน่าจะเป็นคนที่น้องเผือกเนี่ย รู้จักนะทุกคนนะ จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่คุยแล้วไม่ลงตัวกันนะฮะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นใครน้องเผือกไม่รู้หรอเป็นใครอะ
ข้าไม่รู้
แล้วรูปร่างเขายังไงเขาปิดหน้าปิดอะไรหรือเปล่า
เขาใส่ชุดดำกางเกงดำ เขา ปิดหมดเลย ข้าก็ไม่เห็นหน้า
ผมว่าเป็นโจรหรือเปล่าครับพี่ ผมว่าน่าจะเป็นโจรนะแต่ก่อนนะที่ตัวที่เคยมา ทำร้ายน้องเผือกนะ
เด็กจะเป็นไรไหมข้าไม่รู้ ข้าเป็นห่วงเด็กมาก
ไม่เป็นไรนางไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบตามหาเด็กกัน นะ
ข้า
นี่ก็
เจ้าต้องช่วยข้าตามหาเด็กนะ
ได้ครับได้ครับ เนี่ยทุกคนน้องเผือกเนี่ยเป็นห่วงเด็กมากๆเลยนะครับ กลัวว่าเด็กเนี่ยจะ อยู่ไม่ดีนะทุกคนนะกลัวเด็กจะไม่รอดนะครับ นี่ฟ้าก็ มืดแล้วนะพี่นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะตามหาทันอีกหรือเปล่านะแต่ก็จะต้องรีบตามหานะพี่นะก่อนที่มันจะ ไปไกลกว่านี้นะครับผม แล้วน้องเผือกได้ทานอะไรมาหรือยังเนี่ย
ข้าไม่หิว ข้าอยากเจอเด็กมาก
น้องเผือกเนี่ยไม่หิวนะฮะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ไม่ได้กินมาตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
ใช่ ข้าตามหาเด็กน้อย ข้าไม่หิวอะไรเลย
อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่
แล้วน้องสาวไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างในดูแลเด็กๆคนอื่น
แล้วอยู่ๆโดนอุ้มไปได้ไงเด็กทารกเนี่ย
ข้าไม่รู้ ว่าคนชุดดำ คิดอะไรกับข้าอยู่ ทำไมถึงทำกับข้าได้ แค้นอะไรข้าเปล่าข้าก็ไม่รู้
โอเคนางไม่ต้องเป็นห่วงนางไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบช่วยตามหาให้ เดี๋ยวเราเนี่ย มาไหว้ขอต้นไม้ยักษ์100 ปีกันดีกว่านะพี่นะ ขอ เจ้าป่าเจ้าเขานะฮะ ที่อยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะ ก็ขอนะขอให้เราเนี่ย ได้เจอเด็กไวๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องตามหาเด็กกันนะทุกคนนะ ก็กลัวว่าเด็กเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าคนที่มาเอาไปเนี่ย ทำร้ายน้องสาวน้องเผือกด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนไม่ดีนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น พ่อแม่เด็กมาเอาคืนหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาไหว้ขอต้นไม้ต้นยักษ์ต้นนี้ดีกว่านะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ขอให้เด็กเนี่ยปลอดภัยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบออกตามหากันนะทุกคนนะ แล้วพรุ่งนี้ผมออกไปตามหาเนี่ยน้องเผือกจะไปกับผมหรือเปล่า
ข้าไปด้วย
ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจุดธูป ไหว้ขอต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กันนะทุกคนนะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราเนี่ย รีบทำกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็แฉะเละหมดเลยนะทุกคนนะ ไป
แล้วเจ้าทำอะไรมันด้วย
นี่นะท่านผู้ชม ผมก็ได้จุดไหว้ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะทุกคนนะ ก็ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้นะฮะว่าจะเจอเด็กกันหรือเปล่านะครับพี่ ก็ภาวนาให้เจอนะครับผม นี่นะพี่นะก็จะเป็น น้ำส้มน้ำเขียวนะฮะ แล้วก็ยาเส้นนะพี่นะ แล้วก็ธูปนะครับผม นี่ก็จะเป็นธูป เลขด้วยนะครับผม ผมเอาธูปเลขมาด้วยนะครับพี่ซีนะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับว่า เลขเนี่ยจะออกมาเป็นเลขอะไรนะครับผมวันนี้นะ วันนี้เป็นวันที่เด็กทารกนะฮะ ถูกจับไปนะครับผม น้องเผือกก็นั่งเสียใจร้องไห้ตรงข้างหน้านี่นะครับผมไม่ไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้องเผือกก็เริ่มดีขึ้นละ โอเคครับทุกผู้ชมเดี๋ยวเรานำมาลุ้นดูกันนะครับ ว่าเลขเนี่ยจะออกเป็นเลขอะไรนะวันนี้นะ ไม่คิดเลยนะครับว่าวันนี้เด็กทารกเนี่ยจะโดนอุ้มไปนะครับผม น้องเผือกก็นั่งร้องไห้นะน่าสงสารมากเลยนะผมเจอตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับผม ผมเดินมาจากฝั่งป่าตรงนู้นนะพี่นะ มาครับ โอเคน้องเผือก เดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งเล่นกันก่อน แป๊บโอเคครับทุกผู้ชม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ จุดเลขธูป เสร็จไปแล้วนะพี่นะ นี่นะเดี๋ยวผมเนี่ยพาไปดูเลขนะครับผมว่าจะออกมาเป็นเลขอะไรกันนะครับ นี่นะน้องเผือกก็กำลังจะนั่งเฝ้าเลขอยู่นะครับผม นี่นะก็เลขก็ออกมาแล้วพี่เดี๋ยวผมเนี่ย พาไปดูกันนะครับผมก็สักพักหนึ่งนะ กว่าจะออกมาหมดนะพี่นะ กว่าจะไม่หมดนะฮะก็โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะ
7 8
เลขธูปจะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ พี่ FC เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะพี่นะ เห็นเป็นเลขอะไรกันครับมือสั่นนิดหน่อยนะพี่ นี่นะพี่นะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผม ว่าเป็นเลขอะไรครับ น้องเผือกดูเลขให้หน่อยครับว่าเลขนี้ แม่นจริงหรือเปล่าครับ น้องเผือกคิดว่า วันที่16ตุลานี้ เลขนี้ จะออกหรือเปล่าครับ
ออก
นางมั่นใจใช่ไหมเลขนางดูเลขสวยไหมครับ
เลขสวย
78 785นะพี่นะ โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ พอดีมันติดพื้นนะพี่นะมันเลย ตั้งกล้องไม่สะดวกนะครับผมนี่นะผมซูมให้เห็นประมาณนี้จะชัดเลยนะครับ785หรือ587นะฮะ นี่นะครับ
7 อืม
โอเคครับพี่ FC เดี๋ยว ผมเนี่ย จะเดินทางกลับแล้วนะพี่นะ นี่นะ เหมือนฝนเนี่ยกำลังจะมาเลยนะครับผม แล้วนี่ก็มืดแล้วด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางออกจากที่นี่ดีกว่า แล้วเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็ค่อยมาเจอกันที่นี่พรุ่งนี้นะพี่นะ
เดี๋ยวข้ากลับแล้วนะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม น้องเผือกจะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่
โอเคครับนางเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันบ๊ายบายครับ
มา
พรุ่งนี้อย่าลืมมาที่นี่นะ
ได้
เดี๋ยวผมมา นี่ครับทุกคน ไปครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะพี่นะ ไป พี่ FC ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางออกมาจากต้นไทรยักษ์แล้วนะครับผม วันนี้นะไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับ ว่าจะขึ้นไปหาน้องเผือกนะฮะ แล้วจะได้ยินคำว่าเด็กทารกเนี่ยหายนะพี่นะ โดนอุ้มไปนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นใครนะพี่นะ อุ้มไปนะพี่นะ ตอนนี้ผมคิดไว้ว่าเป็นพ่อแม่เขาหรือเปล่าครับ หรือไม่ก็เป็นโจรนะพี่นะสองอย่างนี้นะผมคิดไว้อยู่นะพี่นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะวนกลับมาที่นี่กันนะทุกคนนะ ก็จะกลับมาหาน้องเผือกนะฮะ แล้วออกตามหาเด็กทารกกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่นะ ผมก็ได้ขอกับต้นไทรยักษ์นะฮะ100 ปีนะพี่นะ ก็ได้ขอเขานะว่าพรุ่งนี้เราเนี่ยจะออกเดินทางไปหาเด็กกันนะพี่นะ ก็เรามารอดูกันดีกว่านะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะพี่นะ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชอบนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝาก PFC ท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่ เราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม